มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเตือน สามสิบสี่ จังหวัด จะมีฝนตกหนัก ทะเลมีคลื่นสูง กทม ตกบ่ายถึงค่ำค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ลักษณะอากาศทั่วไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ระบุว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่เข้าพัดปกคลุม ทะเลอันดามัน ประเทศไทย แล้วก็อ่าวไทยจะมีกำลังแรงนะคะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ สำหรับคลื่นลม บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงนะคะ โดยบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ มีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนบนแล้วก็ทะเลอันดามันตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ จึงขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และจังหวัดตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต แล้วก็กระบี่ค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ